ฮัลโหล สวัสดียินดีต้อนรับเพื่อนๆ เข้าสู่ Realiable Channel นะครับ วันนี้เป็นตอนพิเศษแหละต้อนรับสงกรานต์นะ ทีนี้สงกรานต์ทั้งทีหยุดยาวทั้งที ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้ไปเที่ยวไหนกันเนี่ย เพื่อนๆมีเกมอะไรเล่นกันแล้วหรือยังกันนะ หรือมีเกมอะไรที่อยากเล่นแต่ไม่มีเงินซื้อหรือเปล่า ต้องเอาไปเก็บไปเที่ยวสงกรานต์หรือเอาไปกลับบ้านสงกรานต์กันนะ วันนี้เรียวเลยมีอะไรดีๆมานำเสนอนะครับ ตอนนี้เนี่ย ตัว XBox หรือว่า Microsoft เนี่ยเขามีโครงการอยู่นะ คือมีโครงการ Xbox Expander Southeast Asia นั่นเองนะ ขึ้นจะเป็น คือเขาเพิ่งเปิดเป็น Southeast Asia ขึ้นมาใหม่นะครับ เขาก็เลยมีโครงการว่า สำหรับใครที่ไม่เคยสมัครกิจกรรมอะไรมาก่อนของ XBox เนี่ย สามารถสมัครกิจกรรมนี้ได้โดยที่จะสามารถจ่าย XBox Game Pass นะที่เป็นระบบ Subscription หรือระบบรายเดือนของ Xbox เนี่ย ได้ภายในราคาเริ่มต้นเนี่ย แค่ 3 บาทเท่านั้นเองทุกคน 3 บาทนะ จากปกติเนี่ยประมาณสัก 500 บาทได้มั้ง แล้วเจ้า XBox Game Pass นี่คืออะไรอย่างนั้นเหรอคุณเรียว มันคือระบบที่เราจะสามารถจ่ายรายเดือนฮะ และสามารถเล่นเกมอะไรก็ได้เลยที่อยู่ในระบบของ XBox Game Pass นั่นเองอย่างเช่น Yakuza ที่เราดูนะ Yakuza No Man's Sky แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายนั่นเองที่เราสามารถเล่นได้ในเวลานี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็หยุดสงกรานต์แค่ 5 วันใช่ไหมนี่เราได้ตั้ง 1 เดือนเนี่ย เล่นใช้คุ้มแน่นอนแค่ 3 บาทเองนะฮะ ทีนี้ทำยังไงล่ะคุณเรียวทำยังไงถึงจะจ่ายแค่ 3 วันสอนเล่นเกมของ Xbox Game Pass ได้ทุกเกมเลยทำไงกันเหรอ ตามเรียวมาเลยฮะ อย่างแรกเลยคือเราเปิดที่ Google ก่อน เปิดที่ Google ก่อนนะใช้เว็บเบราว์เซอร์ของตัวเราเนาะมันจะเป็นอะไรก็ได้เป็น Google Chrome Safari Opera หรือว่า Internet Explorer ก็ได้ถ้าเกิดยังมีใช้กันอยู่นะ แล้วก็ search ว่าเป็น Xbox Insider Hub ครับผมอันนี้ แล้วก็เข้าไปในเว็บไซต์อันแรกเลยฮะ Get Xbox Insider Hub Microsoft Store อันนี้จัดไปจ้ะ เขาก็จะถามว่าคน Thai เปล่าฮะ ก็คน Thai ฮะ ไปที่ Thai ๆจัดไปนะครับ แล้วก็จะมีการโหลดหน้าแป๊บหนึ่งไปที่หน้าเว็บไซต์ของภาษา Thai นั่นเองนะ นี้อย่างแรก เราต้องทำการลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะครับ ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้เห็นไหม ก็ถ้าเกิดว่าใครไม่มี ID ของ Microsoft ก็สามารถสมัครใหม่ได้ หรือถ้ามีอยู่แล้วก็สามารถเข้าได้เลยนะครับเนาะ ยังไม่มีบัญชีงั้นหรือสร้างได้เลยเป็นอะไรดีล่ะ ก็เป็นขอรับอีเมล address ใหม่นะครับ เป็น .hotmail ละกันไหนดูซิ Realiable Channel ปึ๊บ อ้าว ใช้ไม่ได้ ไม่ ใครแอบใช้ Channel ของเรา Channel ได้ไหม Channel ได้ไหม อันนี้ก็ไม่ได้เหรอ ใครแอบใช้ว่าเราไม่ได้สมัครเลยนะใจเย็น underscore ได้ไหม underscore ได้ไหม Realiable_ch ได้เหอะ ได้เหอะ ไม่ดู แล้วจะใช้อะไรอะ channel ได้ไหม อันนี้ก็ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะRealiable Realiable ใช้อะไรดีอะคิดไม่ออก Realiable ไม่ Realiable เฉยๆได้ปะ ไม่ อันนี้ก็ไม่ได้เสียใจ Realiable Rivertail ก็ได้อะไม่รู้แล้วเว้ย Realiable Rivertail ถ้าซ้ำอีกนี่จะ กำหมัดแล้วนะ Realiable Rivertail อะได้ไหมเออ ได้สักที โอเค รหัสผ่าน ใครแอบใช้ชื่อเราไปสมัคร Microsoft ครับบอกมาเดี๋ยวนี้ ชื่อจริงนามสกุลจริงเหรอ ไม่ Realiable Channel ไว้แล้วกัน ประมาณนั้นนะ อุ๊ยมันจะไปเกิด ไม่บอกหรอก <laughs> ไม่บอกหรอก วันเดือนปีเกิด เกิดปีอะไรเนาะใช้เป็นคอสอนะทุกคนใจเย็นนะ โอเคได้แล้วเดี๋ยวดูที่ทำอะไรต่อ โปรดแก้ปริศนาเพื่อให้เราทราบว่าคุณไม่ใช่หุ่นยนต์อ่ะฮะ เราดูเป็นหุ่นยนต์ขนาดนั้นเลยเหรอ เลือกนกฮูก ค้างคาวปลาดาว ขนมปัง สับปะรด นกฮูกองุ่นโอเคนกฮูกอันนี้ เรียบร้อย เรียบร้อย น่าจะได้แล้ว reliablerivertail.com @hotmail.com โคตรยาว ชื่ออีเมลยาวจังคุณเรียว ลงชื่อค้างไว้ใช่ไหม ได้อันจัดไป โอเค เสร็จแล้วเขาก็จะส่งเรามาที่หน้านี้ Xbox Insider Hub นะกดรับเลยฮะ รับไปเลยแรงๆทีหนึ่ง Open Microsoft Store ทีนี้ก็จะเปิดมาที่หน้านี้ใช่ไหมซึ่ง เราต้องกดตรงนี้ก่อนเป็น get ตอนแรกมันจะเป็น get นะ ตอนนี้เราลงไว้แล้วเลยมันจะกลายเป็น open นั่นเองนะ ก็สามารถกด get เพื่อดาวน์โหลด แล้วก็ลง Xbox Insider Hub ได้นะครับ เพื่อจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปใช้ต่อไปเนี่ยทำไมมันเป็นอันนี้ล่ะ แป๊บนึงขอเปลี่ยนแป๊บ <laughs> ขอเปลี่ยนแป๊บ เปีย จริงๆเราสมัครมาแล้วแหละไอ้ Realiable Channel ของเราเอง แต่ปัญหาคือไอ้ Realiable CS กับ Reliable_CS เนี่ยไม่ใช่ของเรานะ ใครสมัครของเราไปว่าเสียใจ งั้นเดี๋ยวขอใช้ตัว นี้ละกัน ตัว Realiable Channel Hotmail ละกันนะฮะ ไหนๆเราก็สมัครไปแล้วเนาะ เฮ้ยแต่ ไอ้ CS กับอันนั้นน่ะ ไม่ใช่ของเราจริงๆนะ ระวังคุณเรียวตัวปลอมด้วยนะทุกคน underscore cs กับ cs ธรรมดาไม่ใช่ของเรานะ โอเค open นะ จริงๆเราไม่น่าใช้นี่เลย เพราะว่าเราเคยสมัครไปแล้วเอาหนึ่ง เราใช้อันใหม่ดีกว่าจะได้เห็นทุกคนเนาะ Sign out sign in Reliable Libertel ชื่อยาวจัดๆแป๊บนึงนะ ตอนล็อกอินแป๊บ เดี๋ยวว่าเมื่อวานมันยังรีวิว4ขึ้นอยู่เลยทำไมไม่เหลือ3นะฮะ นายทำอะไรให้ผิดเหรอ Microsoft ทำไมมันโดนรีวิวเหลือแค่3แล้วน่าเสียใจจังเนาะ hotmail.com โอเค password ไปฮะ Libertel จะลืมซื้อของอะนะทุกคนทำไมยังเป็น ID นี้อยู่อ่ะ เออ เปลี่ยนสักทีหนึ่งดีมาก <laughs> โอเค Open นะ Open ขึ้นมา เสร็จแล้วสิ่งที่ต้องทำอะไรต่อก็คือไปที่ Preview Tab นะไม่ต้องรอมันโหลดก็ได้ โหลดนานเหลือเกินบางทีไปฮะพอเป็น Preview Tab เสร็จให้เราเลื่อนหาตัวที่ชื่อว่า Windows Gaming ทำไมล็อกอิน ID นี้อยู่ล่ะ Windows Gaming นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าอันนี้มันจอยไปแล้ว รู้สึกมันไม่ยอมเปลี่ยน ID ให้เรา <laughs> เสียใจแป๊บนะครับ ก็กดไปที่ Windows Gaming เลยแล้วมันจะมีปุ่มให้จอยตรงนี้นะ ก็กดจอยไปเลยฮะ แรงๆหนึ่งทีก็น่าจะไม่มีอะไรพอจอยเสร็จมันจะขึ้นว่า pending ให้เรารอแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาว่า โอเคสำเร็จแล้วนะ แล้วก็ manage ได้เนี่ยว่าเราจะจอยต่อหรือจะยกเลิกอะไรพวกนี้นั่นเองเนาะประมาณนั้นนะครับ นี้ต่อมาเราต้องจอย PC Game Pass ของ Southeast Asia นะครับ ซึ่งตอนนี้มันไม่มีเห็นปะไม่มี มันไม่มี ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาแบบเรียวคือไม่ขึ้นนะแสดงว่าเครื่องของเราเนี่ย ไม่ได้ set region เป็นประเทศ Thai หรือประเทศที่อยู่ใน Southeast Asia นั่นเองเนาะวิธีการแก้ง่ายๆมากเลยครับ ไปที่ตัว search ตรงนี้นะตัวที่ search ของคอมพิวเตอร์ของเราเนาะ search คำว่า language setting นะครับตัวนี้เลยเข้าไปนะครับแต่เราจะขึ้นหน้าจอนี้มา เราจะไม่ set language แต่เราจะ set region ครับผมไปที่ region นะ date time regional formatting นะครับตัวนี้ เสร็จแล้วด้วยความที่ default ของเรียวเนี่ยเป็น United States หรือว่า USA นะเพราะงั้นเรียวต้องเปลี่ยนเป็น Thai ก่อน เพื่อให้สามารถรับโปรโมชั่นของโครงการนี้ได้นั่นเองนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนเป็น Thailand นี่นะครับ เรียบร้อยแค่นี้เท่านั้นเองนะครับ เปลี่ยนเป็น Thailand เรียบร้อยเสร็จเปิดขึ้นมาใหม่ครับ Restart Microsoft Store จัดไป Restart เสร็จแล้วก็รอแป๊บหนึ่งฮะหรือจะเปิดขึ้นมาใหม่ได้เลยเองเลยก็ได้นะ เพราะว่ามันจริงๆไม่ต้องรอก็ได้นะประมาณนั้นเนาะเราจะเปิดเป็น Xbox Insider Hub ขึ้นมา แล้วก็พอเรากลับไปดูที่ Preview ใหม่ มันจะมีขึ้นมาแล้วนั่นเองนะ ตัว PC Game Pass ของ Southeast Asia Expand นะโหลดนานจังเพื่อน มาแล้ว นี่นะมาแล้ว PC Game Pass Southeast Asia Market Expansion นะกดเข้าไปเลยหนึ่งทีแรงๆ แล้วก็จอยฮะ จะจอยได้แค่อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย ไทยแลนด์ เวียดนามเท่านั้นนะ งั้นเราก็จอยแล้ว เราเป็นไทยแลนด์นี่นาใช่ไหมคนไทยฮะ เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ทีแล้วก็สามารถจอยเรียบร้อยแล้วครับ ทีแล้วก็สามารถเข้าไปที่ XBox Game Pass นะเพื่อโหลดเกมที่เราต้องการจะเล่นได้เลยนั่นเอง แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราต้องจ่ายตังค์กันมั้ง3 บาท ถ้าจำไม่ผิดเนาะโอเค มันก็จะบอกว่าจะ looking for app ที่มันจะนี่ไหมก็คือกดที่ open in Xbox app ได้เลยนั่นเองกดไปหนึ่งทีถ้วนๆนะครับโอเคไม่ได้เหรอ อันนี้ออกเป็นโอเค ไม่ always this app ได้ไหมไม่ละช่างมันกดไปเลย โอเคเสร็จแล้วก็ต้องกด Xbox สินะอีกทีหนึ่ง แล้วก็ทำการ install ให้เรียบร้อย Get จัดไปนะแล้วก็รอเหมือนเดิมนอนแห้งรออยู่นึงเนี่ย โอเครอรอรอดึงตึงตึงดึงตึงตึงตึงดึง downloading ชิปแล้วก็ทา skip ไปเลยแล้วกันเพราะไม่ต้องทา skip ก็ได้40 เมกเองแป๊บเดียว เน็ตเราแรงนะทุกคน นี่เห็นไหมมีเกมมี Minecraft ด้วยนะเผื่อใครสนใจจะมาเล่น Minecraft ในเซิร์ฟเรานะ สามารถมาเล่น 1 เดือนได้โดยการใช้ XBox Game Pass นั่นเองนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ Minecraft ก็จะได้นะ ไม่รู้กัน ต้องลองไปดู ไม่ชัวร์ install อยู่ รอแป๊บหนึ่งนะทุกคนตึงตึงดึงตึงตึง ทีนี้จ่าย 3 บาทยังไงได้บ้างเดี๋ยวก็ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องไปลองดูกันนะ อาจจะเป็น ดัดบัตรเดบิต บัตรเครดิต หรือไม่แน่ใจว่าใช้พวก True Money ได้หรือเปล่าต้องลองดูแล้วกันยังไม่เคยใช้ True Money นะ เฮรอฮะ นานจังเลย โอเค ทีนี้ทุกคนน่าจะลงกันเสร็จแล้วมั้งถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาโหลด หรือว่าเปิดไม่ขึ้นนะครับ ลอง restart คอมพิวเตอร์สักรอบหนึ่งดูนะ ของเรียวเนี่ยมีปัญหานะ เลยลองรีเครื่องดูรอบนึงก็สามารถกลับมาใช้งานได้เนาะทีนี้เราไปที่ไหนต่อนะครับ เราไปที่ Preview เหมือนเดิม แล้วก็ไปที่ตัว PC Game Pass Southeast Asia Market Expansion นะครับ กดไปที่เดิมเลย ทีนี้เราก็สามารถกดไปที่ Open in Xbox App ได้แล้วจากตอนแรกที่เราต้องกดไปลงก่อนใช่ไหมแต่รอบนี้เราสามารถมากดที่เดิมได้เพื่อเปิดจากทางด้านนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องหาตัว Xbox App นั่นเองเนาะเพราะมันค่อนข้างจะช้าแหละช่วงนี้คนใช้เยอะนะครับ โอเคมาแล้วนะครับ ทีนี้ทำไงต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาครั้งแรกเนี่ย มันจะขึ้นมา auto ให้เลยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าขึ้นมาแบบปิดไปรอบนึง หรือมีปัญหาหรือว่าเปิดใหม่อีกสักรอบนึงเนี่ยอาจจะต้องไปที่ตัว Game Pass ก่อนเนาะ Game Pass เสร็จแล้วก็ใช้เป็น Special Offer for Xbox Insider นะครับไปดูกันชึบนะครับ ทีนี้จะเห็นว่าปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็น 99 บาทต่อเดือนเห็นไหมแต่ว่ารอบนี้ด้วยความที่มันมีโปรโมชั่นอยู่เนี่ย เราจ่ายเพียงแค่ 3 บาทเท่านั้นเองเห็นไหมกดเข้าไปเลยจ้า เดี๋ยวเรียกขอไปกดอีกฝั่งหนึ่งนะ เพราะมันจะขึ้นเป็นบัตรเครดิตของเรียวนะ โอเค กด Join for 3 บาทฮะ มันก็จะถามว่าคุณจะจ่ายเงินด้วยอะไรก็จะเป็นพวกบัตรเดบิตก็ได้บัตรเครดิตก็ได้แต่ที่เราไม่แน่ใจว่าสามารถใช้ PayPal ได้ไหมเนี่ยลองดูซิเชน สามารถใช้ PayPal ได้มั้งหรือเปล่าดูซิ Add Payment ใช่จะสามารถใช้บัตรเครดิตก็ได้ บัตร เดบิตก็ได้หรือจะเป็น PayPal ก็ได้นะครับ เพราะงั้นก็เลือกเอาที่ตัวเองมีแล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าไม่มีก็ต้องทำก่อนนะ มันไม่สามารถจ่ายด้วยวิธีอื่นได้นะ ไม่แน่ใจว่าสามารถจ่ายด้วย True Money เป็นเครดิตได้หรือเปล่าต้องลองดูกันนะครับเดี๋ยวไม่ชัวร์เหมือนกันเนาะ โอเค ทีนี้เรียวก็จะใช้บัตรเครดิตของเรียวที่เรียวสับไว้เนาะก็จะจ่ายไป 3 บาทถ้วนเท่านั้นเองก็จะ สำเร็จแล้วนั่นเองนะถ้าจ่ายสำเร็จนะถ้าจ่ายสำเร็จก็จะสามารถใช้งาน Xbox Game Pass ได้เลยโดยที่จะเสียเงินเพียงแค่ 3 บาทในเดือนแรกที่เราเข้ามาเท่านั้นเองนะครับประมาณเนาะเดี๋ยวรอให้เดียวจ่ายสำเร็จก่อน ละกัน โอเค เสร็จแล้ว thank you for purchase เห็นไหม แล้วกดที่ explore game ได้เลยครับ โอเค ทีนี้มาดูกันว่ามีเกมที่สามารถเล่นจาก Game Pass ได้บ้างนะครับ เราสามารถดูที่หมวด Game Pass แล้วก็เลือกเกมที่เราจะดาวน์โหลดได้เลยนั่นเองนะครับ ก็มีอะไรบ้างมี Life is Strange มี Dead by Daylight มี Stardew Valley มีเยอะแยะ Free Forza มี Dirt มี Minecraft ด้วยเผื่อใครจะมาเล่น Minecraft ด้วยกันนะ มี Crackdown มีอีกหลายๆหมักหลาย ๆ เกมมากมายก่ายกองให้เราเล่นนั่นเองนะ ก็สามารถมาเลือกช้อปปิ้งภายในระยะเวลา 1 เดือนนี้ได้เลยนั่นเอง โดยจ่ายเพียงแค่ 3 บาทเท่านั้นเองนะครับ โอเค ก็เท่านี้แล้วกันก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะมีเกมเล่นกันในสงกรานต์ช่วงนี้นะครับ ขอให้ทุกคนเล่นเกมให้สนุกใครจะเดินทางกลับไปต่างจังหวัด หรือว่าจะไปเที่ยวไหนก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยสวัสดิภาพแล้วก็ขอให้พบแต่ความสุขความเจริญในปีใหม่ Thai ครั้งนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า ชอบ คอนเทนต์อะไรแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับ Channel ของเรียวด้วยนะครับ ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ใน Twitter เลยนะ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ไว้เจอกันจ้า ขอบคุณทุกคนนะ ขอสุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ บ๊ายบาย เมียว